ทำเอาชาวเน็ตถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงรุ่นใหญ่ปูมัณฑนาหิมะทองคำค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แบบรัวๆเลยนะคะ โดยบอกว่าออกมาเชียร์เบียร์เดอะวอยซ์หลังหนุ่มกรรชัยได้ออกมาถอนฟ้องเบียร์ โดยปูมัณฑนาได้ออกมาแชร์ภาพของเบียร์พร้อมทั้งระบุแคปชั่น ลูกผู้หญิงเพศแม่สู้ๆนะคะ ต่อมาได้โพสต์ต่ออีกว่ากลัวแพ้ชิงถอนคดี พร้อมแคปชั่นเพศแม่สู้ๆและปูมัณฑนายังได้โพสต์ข้อความรัวๆว่าเจ็บใช่ไหมคะ เอาให้สุดนะคะ เพศแม่สู้ๆ หน้าตัวจุดๆๆ และยังได้มีการโพสต์ข้อความ ขอให้สิ่งที่ทำกับหลวงปู่แสงย้อนเข้าไอ้หน้าตัวจุดๆๆ คนนั้นด้วยเถอะสาธุ หน้าตัวจุดๆๆ เจ้าพ่อสื่อมีเมียน้อยหนักกว่านะคะ เจ็บใช่ไหมคะ เอาให้สุดนะคะ เพศแม่สู้ๆ หน้าตัวจุดๆๆ นิวแคลิโดเนียนซึ่งก่อนที่ปูมัณฑนาได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมระบุแคปชั่นหน้าตัวจุดๆๆ มีเมียน้อยสติแตก แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยด่าใคร จะโกรธยังไงไม่เคยด่าใครเลยสักคน แต่ปัจจุบันไม่ค่อยอดทนด่าเป็นคนๆให้จำกันไป และยังโพสต์ข้อความแรงต่อเนื่องว่า เจ้าพ่อสื่อสปอนเซอร์อวตารให้ทำร้ายคน เป็นลูกเมียน้อย ซุกเมียน้อย เมียอายุ สี่สิบเก้า ทราบเรื่องยังคะใช้เพจอวตารไว้ทำร้ายคน เพราะตัวมันไม่มีปัญญาสู้ซึ่งซึ่งหน้า หลบอยู่ใต้กระโปรงเพจขี้ข้า นิสัยขี้ขลาดตั้งแต่เด็กจนแก่ ซึ่งเรื่องนี้ทางหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ก็ได้ทำการถอนฟ้องเบียร์เดอะวอยซ์จริงๆนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเคลียร์กันแล้วไม่ติดใจ ซึ่งต่อมาเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้แชร์ข้อความเก่าที่หนุ่มกรรชัยเคยประกาศจะฟ้อง และจะเอาให้ติดคุกโดยได้มีการเขียนข้อความระบุว่า ก่อนหน้านี้เบียร์โดนประกาศว่าจะโดนดำเนินคดีถึงขั้นเอาเข้าคุก แต่อย่างไรก็ตามคู่กรณีได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอถอนฟ้อง ก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปรากฏค่ะ สำหรับเรื่องนี้หนุ่มกรรชัยได้เผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่า สาเหตุที่ถอนฟ้องไม่อยากเห็นเบียร์ต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลเพื่อประกันตัว ไม่อยากทำลายใครด้วยความโกรธแค้นผมเห็นแล้วล่ะ บางคนไปแสดงความคิดเห็นโน่นนี่เลอะเทอะไปหมด อย่างบอกผมถูกฟ้องละสิ ถึงไปยอมถอนให้ อันดับแรกน้องเบียร์เขาไม่ได้ฟ้องผม ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเบียร์ขอบคุณที่ศาลประทับรับฟ้องต่างๆนานา คนก็ไปตีประเด็นว่าเบียร์ฟ้องผม จริงๆเบียร์เขาไม่ได้ฟ้องเรา เขาฟ้องใครก็ไม่รู้ คนละเรื่อง ทนายก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้ฟ้องเรา
แต่ทีนี้ที่พี่ถอนนะเพราะพี่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้อันนี้สำคัญนะคนบางคนอาจจะไม่รู้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดศาลประทับรับฟ้องเนี่ยน้องเบียร์เขาต้องเข้าอยู่ในห้องขัง
เข้าเลยเหรอคะ
แล้วเขาต้องไปประกันตัว
อื
อ๋อ
ม
ซึ่งพี่อ่ะก็รู้สึกว่า ด้วยเรื่องที่เราแบบมีปัญหากันเนี่ยเนื่องจากมีบุคคลที่สามซึ่งเราฝากผ่านไปผ่านมาเหมือนเนี้ยแทนที่เราคุยกันเองไปผ่านมดดำ บางทีเนี่ยการสื่อสารมันผิดพลาดได้พี่ก็รู้สึกว่าแค่ไอ้เรื่องการสื่อสารเนี่ยมันจะทำให้เด็กคนนึงอ่ะต้องเข้าไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เด็กคนนึงก็คืออย่างเบียร์เนี่ยต้องเข้าไปประกันตัว
มันไปเข้าสู่กระบวนการทางศาลแล้ว
ไปเข้าสู่กระบวนการทางศาลเลยอ่ะซึ่งพี่รู้สึกว่า
อาๆ
ไม่ดีหรอก
และอย่างที่ทราบกันดีนะคะ หากพูดถึงปูมัณฑนาหิมะทองคำเนี่ย ก็มีประเด็นเรื่องของการติดหนี้ที่เป็นข่าวใหญ่โต กรณีติดหนี้ลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี ซึ่งทางลูกหมีก็มีการยื่นฟ้องปูมัณฑนาไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคดีฉ้อโกงและพรบเช็คเด้งนะคะ ก็รวมทั้งสองอย่างเป็นคดีเดียวกัน และฝั่งลูกหมีนั้นก็ชนะคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ